สวัสดีครับเพื่อนๆว่าวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับหนังยางนะครับผมตอนนี้ก็จะมีตัวคลิปนะครับกับหนังยางนะครับ จะทำมายากลเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเคลื่อนย้ายคลิปนะครับผมด้วยพลังจิตนะครับผม มาดูกันว่าพลังจิตของคนเรามีจริงไหมนะครับผมคลิปนี้ทำขึ้นเลียนแบบคลิปของ นักมายากลท่านหนึ่งนะครับผมก็คือ แต่ไม่บอกชื่อดีกว่านะครับผมก็คือลองทำตามดูนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นจริงไหมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็คือก่อนอื่นเลยนะครับผมเอาหนังยางนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ มีดนะครับผมมาตัดนะครับผม พอตัดได้แล้วนะครับผมคลิปนะครับผมก็คือ มีคลิปกับหนังยางนะครับตอนนี้ก็คือลองเลยนะครับผม สอดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ คลิปเลยตามคลิปเลยนะครับผมก็คือ จะเคลื่อนย้ายนะครับผมด้วยพลังจิตนะครับผม อันนี้ก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม ว่าเป็นจริงไหมหนังยางจะเลื่อนขึ้นได้จริงตัวคลิปจะเลื่อนขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็วันนี้ก็มาดูกันนะครับผม วันนี้จะมาลองทำดูนะครับ ลื่นเลยนะครับผมหนังยางนะครับผม นะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะเพื่อนถ้าไม่ ใช้พลังจิตนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองดูว่าถ้าเราใช้พลังจิตแล้ว ลองดูว่าถ้าใช้สายตาพลังจิตของเรานะครับมีจริงหรือเปล่า นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะเลื่อนขึ้นในแนวดิ่งได้ไหม เป็นไงครับเพื่อนๆ ยอดเลยครับผมเป็นจริงครับผม ลองทำดูนะครับผม ไปหัดไปดูคลิปกันนะครับว่าเขาทำมีวิธีการทำอย่างไรนะครับผมเพื่อนๆวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ